โรงเรียนบ้านคูระ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ปัจจุบัน นายอัสมีนมาลอ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย มารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูระ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โรงเรียนบ้านคูระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี โรงเรียนบ้านคูระ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยท่านบุญหยง นายอำเภอโคกโพธิ์ เป็นประธานในการเปิดพิธี การเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และขยายจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเก้า เปิดสอนชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคูระ เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านคูระ การจัดการศึกษาภาคบังคับให้ผู้เรียนมีคุณภาพ คุณธรรม ชุมชนมีส่วนร่วมและพัฒนาสู่มาตรฐาน พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง พัฒนาศักยภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพและคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ สี่ สร้างโอกาสความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ห้า ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเป้าหมายโลกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หก พัฒนาระบบบริหารจัดการแบบบูรณาการและส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ ประหยัด เก็บออม สีประจำโรงเรียน สีชมพูและสีฟ้า คำขวัญประจำโรงเรียน คุณภาพดี มีคุณธรรม นำประโยชน์สู่สังคม